ครับจากร้านวิกเลนนะครับผมวันนี้จะมารีวิว Keyless นะครับผมติดตั้งในรถ Audi TT นะครับผม ลูกค้าติดตั้งหน้าจอ แอล ซี ดี ด้วยนะครับแล้วก็ ผ่านแอปของ สมาร์ทโฟนนะครับผม อันนี้คือหน้าตาของแอปนะครับผม ล็อกคลายล็อกนะครับผม อ่าอีกตัวหนึ่งก็จะลูกค้าเก็บเป็นรีโมท แอล ซี ดี ด้วยนะครับผม นะครับ อ่าแล้วก็จะมีรีโมทเดิม Audi นะครับผม อ่าสามอย่างเลยนะครับผม สมาร์ทโฟนหน้าจอ แอล ซี ดี และรีโมทเดิมนะครับผมติดตั้งใน Audi TT นะครับผม ครับอันนี้คือหน้าตาของแอปนะครับผมจะมี ล็อกคลายล็อกเปิดฝาท้ายนะครับผมสั่งสตาร์ทนะครับผม แล้วก็อีกหน้าหนึ่งสามารถเช็ค เช็ค จี พี เอส ได้นะครับผมนี่ครับ เป็นประเทศไทยนะครับผม รถจอดอยู่ที่สาขาติวานนท์นะครับสามารถเช็คได้นะครับผมตามแอปเลยครับ อืม ครับฟังก์ชันต่อมานะครับผมเราจะสั่งสตาร์ทด้วยแอปมือถือนะครับผม กดสั่งสตาร์ทครับผม รถได้ทำการสตาร์ทแล้วนะครับผมโดยผ่านแอปมือถือ ต่อมาเราจะดับนะครับจากแอปมือถือนะครับผม กดสั่งดับครับผม อ่าแล้วมีให้ใส่รหัสผ่านนะครับผม ใส่รหัสเรียบร้อยรถดับเรียบร้อยครับผม นะครับ นะครับเรามาดูฟังก์ชันกันนะครับผม ในแอปนะครับ จะมีล็อกคลายล็อกนะครับเปิดฝาท้ายนะครับผม เรากดล็อกครับผม อ่านี่รถล็อกแล้วนะครับผม อ่ากดสั่งคลายล็อกครับผม อ่ารถคลายล็อกแล้วนะครับ กดล็อกอีกรอบครับผม อ่านี่รถล็อกแล้วนะครับผม ต่อมาครับผม เรามาดูการเปิดฝาท้ายนะครับผม ด้วยแอปนะครับผม อันนี้ฝาท้ายล็อกอยู่นะครับเปิดไม่ขึ้นนะครับผม เราจะสั่งผ่านจากมือถือนะครับ เปิดฝาท้ายครับผม โอเคฝาท้ายเด้งแล้วนะครับผมอันนี้คือเปิดได้แล้วอีกรอบนึงครับผม อันนี้ปิดแล้วนะครับเปิดครับผม ฝาท้ายได้เปิดแล้วนะครับ โอเค อีกรอบครับต่อมานะครับผมเรามาดูฟังก์ชันนะครับสั่งสตาร์ทจากรีโมท แอล ซี ดี ก่อนนะครับผม ครับกดสั่งสตาร์ทนะครับผม อันนี้เราได้ทำการสตาร์ทแล้วนะครับผมอ่าเราจะดับจากรีโมทเดิมนะครับผม รีโมทตรงรุ่นนะครับผม รถได้ดับแล้วนะครับผม ต่อมานะครับผมเราจะมาผ่านแอป แอปมือถือนะครับ ด้วยการสั่งสตาร์ท ครับกดสั่งสตาร์ทครับผม ครับ อันนี้รถได้สั่งสตาร์ทแล้วนะครับผม วิธีการดับนะครับผมผ่านแอปเหมือนกัน ดับผ่านแอปเหมือนกันครับผม มีให้ใส่รหัสด้วยนะครับผมเพื่อความ safety นะครับผม รถได้ทำการดับแล้วนะครับผม ครับผมอ่าสั่งสตาร์ทนะครับผม อ่า ตอนนี้รถสตาร์ทติดแล้วนะครับผม สังเกตได้นะครับ รถได้ทำการสตาร์ทแล้วนะครับผมอ่าเราจะลองดับด้วยรีโมทเหมือนเดิมนะครับผม นะครับ เกียร์ที่รถ อันนี้รถได้ดับแล้วนะครับผม ต่อมานะครับผมเราจะสั่งการสตาร์ท ด้วยรีโมทหน้าจอ แอล ซี ดี นะครับผม สั่งสตาร์ทครับ อันนี้รถได้ทำการสตาร์ทแล้วนะครับผม อ่าเราจะดับด้วยหน้าจอ แอล ซี ดี เหมือนเดิมนะครับผม นะครับ รถได้ทำการดับแล้วนะครับผมนะครับ นอกจากนี้เราสามารถสั่งการจากรีโมท แอล ซี ดี ตัวที่เป็นปุ่มได้เหมือนกันนะครับผมปุ่มกดนะครับผม สั่งสตาร์ทนะครับ เห็นไหมครับผม สั่งจากตัวปุ่มกดหน้าจอ แอล ซี ดี ก็ได้นะครับผม เราจะมาดับเครื่องนะครับผม นะครับ กดดับเครื่องนะครับ อันนี้รถได้ทำการดับแล้วนะครับผม ฟังก์ชันต่อมานะครับผมเราจะสั่งสตาร์ทด้วยรีโมทนะครับผมและดับด้วยปุ่มนะครับผม อันนี้สั่งสตาร์ทนะครับผม นะครับ รถได้ทำการสตาร์ทแล้วล็อกให้นะครับผมเราจะเดินเข้าหารถนะครับผม เดินเข้าหารถ นะครับเพื่อไปดับที่ปุ่มนะครับผม อ่ารถคลายล็อกนะครับผม เข้ามาที่รถนะครับผม เมื่อเราเข้ามาที่รถแล้วนะครับ วิธีการดับนะครับผม เหยียบเบรก กดปุ่มสตาร์ทนะครับผม รถได้ทำการดับแล้วนะครับ ครับ ต่อมาเรามาดูฟังก์ชันล็อกคลายล็อก auto นะครับผม อ่าเราจะเดินออกนอกรถนะครับผมรถจะทำการล็อกให้นะครับ อ่า อันนี้รถล็อกแล้วนะครับผม ต่อมาเราจะเดินเข้ารถนะครับผม รถจะคลายล็อกนะครับผม เสียงติ๊ดๆคือ รถคลายล็อกแล้วนะครับผม ครับ ต่อมานะครับผมเรามาดูฟังก์ชันนะครับผม เอ่อระบบ นะครับ การใช้ปุ่มนะครับผม หรือการใช้รีโมทนะครับผม ในขณะที่เราจะออกไปทำธุระ หรือเราจะไป ทำเติมน้ำมันอะไรพวกนี้ครับผม โดยมีผู้โดยสารอยู่ข้างๆนะครับผม เราสามารถกดปุ่มที่รีโมทได้เลยนะครับผม อ่าจะเดินออกจากรถไปนะครับ ครับ อันนี้เราออกมาจากรถแล้วนะครับผม เรากดล็อกได้เลยครับผม กดล็อกนะครับผม อ่า ประตูล็อกอยู่ครับ เราสามารถเดินไปทำธุระได้เลยครับผม โดยที่เครื่องยังติดอยู่นะครับ หลังจากเราทำธุระเสร็จนะครับผม เราจะเข้ารถนะครับผม เรากดคลายล็อกได้เลย ครับ กดคลายล็อกนะครับผม รถอ่าเปิดประตูนะครับผม เราสามารถขับต่อได้เลยครับผม ครับ ต่อมาเรามาดูฟังก์ชันนะครับผม การใช้ปุ่มสตาร์ทนะครับผม กดหนึ่งทีนะครับผม เป็นไฟ on นะครับ กดอีกหนึ่งทีจะเป็นดับนะครับผม อันนี้จะเป็นดับนะครับ ในการสตาร์ทนะครับผม เหยียบเบรกนะครับ เหยียบเบรกแล้วกดปุ่มสตาร์ทครับผม อันนี้รถได้สตาร์ทแล้วนะครับผม ต่อมาวิธีการดับนะครับผม เหยียบเบรกกดปุ่มสตาร์ทครับผม รถได้ทำการดับแล้วนะครับ ครับ ต่อมานะครับผมเรามาดูฟังก์ชันความปลอดภัยนะครับผม ตอนนี้รถได้ทำการล็อกอยู่นะครับผม แล้วเกิดการโจรกรรมหรือการงัดแงะ โดยที่ไม่ได้ถูกสั่งการจากตัวรีโมทนะครับผม นี่รถเปิดได้นะครับผม เข้ามาในรถแล้วนะครับผม นะครับ เข้ามาในรถแล้วนะครับผม ปุ่มสตาร์ทไม่สามารถกดได้นะครับผม กดปุ่มสตาร์ทแล้วไฟไม่ขึ้นนะครับผม นี่ครับ เหยียบเบรกนะครับผมเหยียบเบรกกดปุ่มสตาร์ท ก็ไม่ทำงานนะครับผมเหยียบเบรกกดปุ่มสตาร์ท นะครับระบบไม่ทำงานนะครับผมเพราะเกิดจากการคลายล็อกที่ไม่ถูกต้องนะครับผม ระบบได้ทำการ safety แล้วนะครับ ครับต่อมานะครับผมเรามาดูฟังก์ชันเปิดฝาท้ายนะครับผม นะครับ ตอนนี้เปิดไม่ขึ้นนะครับผม เราจะสั่งเปิดด้วยรีโมท แอล ซี ดี นะครับผม กดฟังก์ชันฝาท้ายไว้นะครับผม อ่า ตอนนี้เปิดได้แล้วนะครับ ปิดครับ อ่าปิดครับ ลองเปิดใหม่นะครับผม อ่านี่ครับปิดครับอ่า เรามาดูกับรีโมทตรงรุ่นมั่งนะครับผม เป็นรีโมทตรงรุ่นนะครับผม นี่ครับกดค้างไว้นะครับผม อ่า นี่ครับอีกรอบครับผม อ่า เรียบร้อยครับ ติดตั้งใน Audi TT